อุ้ยตัวนี้คือเป็นตาหักแท้คือคือหมาพันธุ์โกลเด้นแท้ อุ้ยตัวนี้แหม่
คนหลาย
เออตัวนี้ขนปุย อุ้ยคือตาหักแท้ตัวนี้แหม่อยากได้
เอาแม่
อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ไปอีกแล้วจ้ามื้อนี้สิพาไปเยี่ยมหมาอีกแล้ว พาขึ้นไปเยี่ยมหมาจรจ้าทุกคน ผ่านไปประมาณสิบสิบกว่ามื้อแล้วจ้า ตอนนี้หมาจรก็คงจะ ลูกหมาจรก็คงจะมื่นตาหมดแล้ว เมืองดอกแค่กำลังบาน ดอกแค่ป่า กำลังบาน ไปที่เก่าที่เดิมจ้า ขึ้นทางอื่นบ่ได้นะจ้าทุกคนได้ขึ้นแต่ทางนี้ มั่งจีจ้า มาจีจ้าอย่างอยู่นี่ไปไหมไปไหม ฮะ มาดิล่ะ ทางอื่นขึ้นบ่ได้จ้ามันสั้นขึ้นได้ทางนี้ทางเดียว ผ่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่อีกแล้ว ทุกคน เจอกบด้วย กบหน่อย ฮ่าเมื่อย เหนื่อยมาก ขึ้นซ้ำนี้นั่นก็เมื่อยอีกแล้ว แม่มันเห่าแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้แม่มันเห่าส่งสัญญาณแล้ว มาจ้ะทุกคน มาบืนป่าทำกัน นี่ยัง
ทีมงานบอกว่าต้อนรับ
บอ เด็กน้อยออกมาต้อนรับแล้วบอ ไป ไป
โอ้ย
ไป โอ้ เมื่อย มึงดูเด็กๆออกมาต้อนรับ
เดี๋ยวนั่งหันเห็นเนาะ
นั่งจอกออยู่นั่น ขึ้นมาตอนนั้น เขาขึ้นมามานั่งต้อนรับเลย เอาอาหารมาฝากเด็กๆจ้ะ อาหารกะ ใจสิเมิดเราดังมัน อุ้ยดัง อุ้ยอุ้ย โอ้ย ดูสิ ไปรับยังอยู่ฮาน ไปรับยังอยู่ฮาน ปุ่น ลบอยู่ขางเฮียนจ้า โอ
ปาด
้ จ้าเอ๋อุ้ยดัง
อืมตัวดังกันกัน
เออดังการ โอ้ยใหม่แท่ง ไปดู
<laughs> เขาเฮี้ยนอย่างเดียว
ดู บางหนามันด้วย
อ้วนไร
เอ้าตัวที่หนาคือเป็นนั่น คือหมาพันธุ์อีหยังแท้
อยากเขาเฮี้ยนอย่างเดียว
อืมตัวอุ้ยหน่อยตัวนั้นคือเป็นตาหักแท้นั่น
ตัวแดงวะ
บอบอตัวข้างๆกันไหม ในข้างๆกัน
มันนี่
หมุนเขาไปพูดแล้วหน่อย
ตอนนี้แห้งอ้วนก็
ไหนดูหน้าสิ
ตัวแดงมันนี่
อุ้ย
โอ้ตายตาย
อืม มีแต่ตัวอ้วนๆจ้าทุกคน
ตัวหลอดเสียไปใช่ปะ
อุ้ยตัวนี้คือเป็นตาหักแท้คือคือหมาพันธุ์โกลเด้นแท้ อุ้ยตัวนี้แหม่
คนหลาย
เออตัวนี้ค้นปุย อุ้ยคือตาหักแท้ตัวนี้แหม่อยากได้
เอาแม่
อุ้ย
จะได้เนี่ยตัวแม่
ตัวนี้น่ารักมากเลย
ตัวทึกตัวนี้ ตัวทึก
เอออุ้ยคือเป็นตาหักแท้ขนนุ่มๆ
เห็นคือกินหัวหันปะวะ
อุ้ยตัวนี้แหม่
ตัวนี้
เอา
ตัวนี้ก็มู
อุ้ย
ตัวเทิกอีกแล้ว
ว้ายมีแต่ตัวอ้วนๆ สวัสดีครับ เอา อุ้ยเอามันครบแปดตัวอยู่บนนี่คือหมดแล้ว
ครบ เออ
โอ้โอ้มันเป็นหมนอยู่ขางเฮียนน้ำกันหมด
อืม แม่บักเห็บกันลูกกู มันมานี่เลยตัวบักเอฟเลยป้า
ป๊าดเห็บตัวบักใหญ่จ้าทุกคน
ตัวพ่อมันจ่อยกว่าหมู
ใส่โซ่บักเห็บดูเธอ ป๊าด
อีกตัวหนึ่ง
ป๊าดตัวนี้บักเห็บกัดสองตัว
โอ้โหโห
อืม
เก่งแท้
ท่านพ่อจอยกมูถือบักเห็บดูดเลียดเนี่ย
หาบักเห็บกัน
อุ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ
เขาเฮียมันหรอวะ
ก็ต้องกี่เขา
ใช่ตัวที่หนึ่งตัวที่มันข้านไปนั่น
ใช่
ตัวข้านเข้าไปเมื่อกี้ไหมที่ไปจับมาไหม
โอ้แม่มันมันมาเฮ็ดบังเล่นอยู่ขาเงี้ยนให้ลูกบ่นี่ลูกมันเขาไปเฮ็ดเอา อีเลียดบักเห็บ จับออกมาพี่ทุกเธอ ป๊าดมีแต่ตัวเป็นตาสั่ง โอ้ยอันนี้กระดังขาวตัวนี้กระดังขาวนี่
ตัวที่หนึ่งเข้าไปไหม
เอาออกมาเลยนี่ก่อน
มันจับมาอยู่หรือหลายตัวก็คาดหนีเบิ่นตัว ตัวที่หนึ่งอะรายงานตัวไหม
เออ
รายงานตัวไหมตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งสวัสดีค่ะ
ไปเข้าไปลูก โอ้ตัวไหนคือข้างหึ่งเลยวะตัวที่สอง นี่ตัวนี้เต็มหัวเงี้ย อะไรป้าตัวที่สองข้างบนเด้อ
ตัวที่สองสวัสดีค่ะ
เบื้องหน้ากันเบื้องหน้ากันลูกเบื้องหน้ากัน
สวัสดีค่ะ
ตัวที่สอง
ตัวที่สามไปออมเอาข้างหลัง อุ้ยตัวนี้หัวมันเป็นสีอันนี้น้ำเป็นดอกน้ำ
จะไป
ตัวที่สามตัวที่สาม ตัวที่สาม คุณ อย่าเพิ่งไปโอ้โอ้โอ้คือแลนไปแท้คือแลนไปแท้
ตัวที่สี่
นมมาเบิ่งน้องรู้นี่นม
อืมตัวที่สี่
อืมอันนี้ตัวที่สี่
อ่ะ
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไป
ตัวที่ห้ามานี่ลูก
อุ้ยจังน้อยเข้ามามันสิบแลนหนีหมดบ่นี่
อืมโอ้ อ่ะตัวที่ห้า
อุ้ยตัวที่ห้านี่อยากเอาเมียเฮียน้ำไว้เอาลูกมันบ่ เอานี่เนี่ยไปปิดไปนี่
เขาเฮี้ยนมันแหละ
มีแนวบังเราสิไปได้ยังไง โอ้ย เออเขาเฮียนมันแล้ว
ตัวที่หก
อุ้ยนี่สองตัวนี้เอาไว้นี่ ตัวที่หกอย่าไปอย่าไปอย่าไปเอาไว้
ครับไปครับไป
เอา no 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 อุ้ย อุ้ย โอ้ยเข้าไปหมดแล้ว
ตัวที่เจ็ดกับตัวที่แปด เอาไปใช่ล่ะ
ไปห้างพูดหมดแล้ว
โอ้ มันเข่าหูนั่นวะ
เออ
คือมันเห็นมันเข่าเฮี้ยนดีกว่ามั้ง
ตัวที่ไหนนี่
เจ็ดกับแปดนี่นี่นานี่เป็นตัวหลอดมือนั่น
เจ็ดกับแปด เอ้ยอุ้ยตัวนี้คือตาทำแท้
อืมตัวนี้
อุ้ยมึงหน้าตา อืมซองมือเขาอีกซองมือเขาอีก
อืมนี่มันเข่าหูนะ
ไปค่ะไปเฮียนไปกันไป
จับจับตัวในหู
สองตัว ไปไป เหยียบอีนมซะละ
เอาเมียน้ำบ่นี่
อืม
สองตัวนี่
สองตัวนี้จะเอากระปามันพ่อวะนี่แม่ตัวนี้มันแปลกมุมมากเลยนี่สีมันน่ะ อืม อุ้ยหูมันกระตาหักว่ะมันเป็นรูปบกคุ้งตี อุ้ยหูตัวนี้ก็เป็นตาหักว่ะบ่คือหมูเลย
คนมันเหลี่ยมมู เห็นไหมตัวเทิงตัวแม่ตัวเทิงตัวไหน
ตัวผู้อู้ตัวนี้ตาหักแห้งจ้าทุกคน ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็ขี่รถมารับเอาเด้อ
แล้วตัวอ้วนวะ
ฝากทุกคนไปติดตามช่อง YouTube โอมน้ำเลยนะจ้า ช่องนอกบ้าน เอ เอ็น ที ค่ะ เทอาหารไว้ให้แล้วจ้าทุกคนจะลงไปแล้ว เบิ่งตัวนี้โอ้คือเลียวบางคนดีแท้นี่ ไปแล้วเด้อเด็กๆมีแต่ตัวอ้วนๆจ้า เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ คิดว่าขึ้นมารอบหน้า แม่ไอ้มันน่าจะแล่นได้แล้วจ้าทุกคน ขึ้นมารอบหน้านี่น่าจะแล่นแบบ แข็งแรงมากแล้ว แต่ขนาดรอบนี้มันก็ยังแบบ ยางคาดเร็วคักแล้วจ้ะ ไปหน่อยพาไปอีหยัง เบิ่ง พุ่ง พุ่งกับอีหนม
บ่มีไหมไทยวะ
บ่มีแม่ไผไม่ได้ใส่
เหยียบหลุมพ่อใหญ่แม่ใหญ่วะ
ใช่ เออสีแมนตัวนี้ เป็นลุมๆนี่ป้าป้า ปล่อยให้แม่นไปกินอาหาร ลงไปแล้วจ้า ไปไป
โอ้ยอีหนุ่มกันเลย ปวดหัวได้เดี๋ยวนี้
หยอกได้ตลอดเวลา หยอกกัน
ทางลงมาลงไป เอาพุ่งเอาอยากลง
<laughs> บ่อยากเมียบ่ฟู อยากอยู่น้ำเด็กๆบ่
ผู้ใจเฮียมึง
เออตรงนี้ละมื่นทุกรอบเลยที่มา
แต่ว่ามือเจ็บจอนี่ด้วย จอแหลมๆเลย
มารอบใดมื่นรอบนั้นตรงนี้ อุ้ยนั่นมื่นอีกแล้ว เดินทางลงเขาแล้ว มื้อหน้าขึ้นมาบ่รู้ว่าแม่มันจะอยู่บ่นะจ๊ะทุกคนบ่ฮู้แม่มันจะพาลูกอยู่บ่ เอียงก็หน่อย น่าสิแม่นละมั้ง เพราะว่าลูกมันเริ่มใหญ่แล้วจ้ะ มีแต่โตอ้วนๆแต่สร้างคัก
ไป ไปน้องไป
อุ้ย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 มึนมึน โอ้ยมึน ไปแล้วจ้าทุกคนอุ้มฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปไปอุ้มเลยนะจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าอุ้มจะมาอัปเดตหมาให้เบิ่งอีกจ้า พบกันใหม่มื้อหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบายค่ะ